สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การต่อสาย PE นะครับสองเส้นเข้าหากันนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆได้นำไปใช้งานนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการต่อสาย PE สองเส้นนะครับ เข้าหากันนะครับ ทำยังไงนะครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ โอเคอ่ะมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับนำสาย PE สองเส้นนะครับ เข้าหากันนะครับ แล้วก็ มัดมันรวมกันนะครับ แบบนี้นะครับ มัดแบบไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องตัดออกนะครับ พอเราได้ปมแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำเป็นห่วงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเรานำสองเส้นตรงนี้นะครับ พันกันนะครับ ผมพันไปประมาณเก้ารอบหรือสิบรอบประมาณนี้นะครับ มันจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วนำปมตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปในรูนี้นะครับ สอดเข้าไปด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จับเรียงให้มันสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ มัน เกลียวมันจะได้ไม่ทับกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดึงนะครับ นี่นะครับ ดึงช้าๆนะครับ ในระหว่างที่เราดึงนะครับ เราก็จับ เราก็จัดสายให้มันเรียงกันด้วยนะครับ ดึงแรงเลยไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เกลียวมันจะทับกันนะครับ ในระหว่างที่ดึงเราก็ดูไปด้วยนะครับว่า เกลียวที่เราพันนะครับ มันซ้อนมันซ้อนกันไหมนะครับ เพราะว่าถ้ามันซ้อนกัน มันจะทำให้ปมเรามันใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็ค่อยจัดเรียงมันไปประมาณนี้นะครับ ค่อยๆดูแบบนี้นะครับ อันนี้คือ มันเรียงกันสวยแล้วนะนะครับ ก็ค่อยๆดึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะดึงให้แน่นเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวเกลียวนะครับ มันยังไม่ ไม่เรียงตัวกันดีนะครับ ก็ ดึงสองเส้นนี้นะครับ ที่เรามัดตั้งแต่แรกนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ จับไว้นะครับ ค่อยๆดึงให้มันแน่นนะครับ ดึงทั้งสองฝั่งนะครับ อ่ะ พอมันแน่นโดยประมาณแล้วนะครับ เราถึงจะดึงสองเส้นนี้นะครับ ให้มันแน่นนะครับ ดึงได้เลยนะครับ แนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะครับ เพราะว่าสาย PE ค่อนข้างที่จะคมนะครับ มันจะบาดมือได้นะ ต้องดึงแรงๆนะครับ แต่นี่ผมดึงโดยประมาณนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ ดึงเข้าหากันเลยนะครับ แน่นแล้วนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับว่าพอทำเสร็จแล้วนะครับ ลักษณะมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือตัดออกเลยนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ไฟแช็กลนนะครับ แนะนำให้ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัดแบบให้ชิดที่สุดนะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เหตุผลที่ไม่แนะนำให้ใช้ไฟแช็กลนนะครับ เพราะว่า พอเราใช้ไฟแช็กลนใช่ไหมครับ ปมของเราที่ เราต้องการให้มันเรียบที่สุดนะครับ ให้มันเล็กที่สุด มันจะไม่เล็กนะครับ พอเราลนไปนะครับ มันก็ปมมันก็ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ตรงที่เราลนนะครับ มันก็จะเป็นปมนะครับ ก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ นี่ครับ เราก็จะได้เงื่อนสวยๆแบบนี้นะครับ เรียบๆนะครับ นะครับ ก็มาแนะนำนะ ให้เพื่อนๆนำไปใช้งานนะครับ เผื่อเพื่อนๆได้ต่อใช้นะครับ โอเคนะครับ ก็ ต้องขอบคุณนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็กดถูกใจกด subscribe ให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ ว่าผมจะมาแนะนำ อะไรนะครับ แล้วก็จะไปตกปลาที่ไหนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ